ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ The South Channel แล้วก็ผม Sa-ru-to อีกเช่นเคยนะ ในวันนี้เราอยู่กับเกม Fate Grand Order แล้วก็รายการแนะนำ Servant เนาะซึ่งรายการแนะนำ Servant ในวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ Hephaestion นะครับซึ่งเป็น Servant Class Pretender อย่างแรกเลยผมได้ตัวนี้จากการใช้ตั๋วสี่ดาวแรกมานะ ซึ่งถ้าถามว่ามันคุ้มไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุ้มแค่ไหนในการใช้งาน อย่างแรกเลยนะ Hephaestion เป็น Servant Class Pretender เขาจะชนะคลาสสามอัศวินนะ ซึ่งจะสร้างความเสียหาย หนึ่งจุดห้า เท่าให้ สามคลาสอัศวิน แต่ในส่วนของ Caster Assassin Rider เนี่ยตัวคลาสนี้จะสร้างความเสียหายลดลงนะครับ ซึ่งมันหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ในขณะเดียวกันคลาสที่ชนะจริงๆจังๆก็คือ Alter Ego แต่ว่าอันที่แพ้เต็มรูปแบบก็คือ Foreigner ทางด้านสกิลติดตัวเนี่ยจะมีอยู่ สี่ สกิล สกิลแรกก็คือ Independent Action ซึ่งจะเพิ่ม Damage Critical ให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สกิลที่ สอง Camouflage สกิลนี้จะต้านทานการเกิด Critical สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่มอัตราการได้รับดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย สกิลที่ สาม Territory Creation Rank อี เอ็กซ์ ตัวสกิลนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพของ Art Card ให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของสกิลสุดท้าย Oblivion Nullification ตัวสกิลนี้จะเพิ่มตัว damage ของตัวโฮกุให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัว Servant ตัวนี้มันจึงเหมาะอย่างยิ่งในการใช้โฮกุนะครับ โอเค เรามาพูดถึงสกิลเรียกใช้กันบ้าง สกิลเรียกใช้สกิลแรกเนี่ยจะมีความสามารถในการเพิ่ม Art Card และก็ Buster Card ครับ โดยมันจะเพิ่มให้เริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผลนี้จะอยู่ สาม turn เนาะ ซึ่งตัวสกิลนี้มันมีผลเพิ่มเติมด้วยนะ ผลเพิ่มเติมมันก็คือจะทำให้เราชนะ class caster นะครับ ผลนี้มันจะทำให้เราโจมตี caster แรงขึ้น สอง เท่า แล้วก็ถูกโจมตีลดลงครึ่งหนึ่งเนาะ ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เราเสมือนเป็น class Rider เนาะ แต่ในส่วนการโจมตี สามคลาสอัศวินยังแรงขึ้นเท่าเดิมเนาะ ในส่วนของ cooldown ก็จัดว่าสมน้ำสมเนื้อเนาะ เพราะว่าเริ่มต้นที่ แปด เมื่ออัพจนเต็มจะกลายเป็น หก turn มาถึงในส่วนของสกิลที่ สอง สกิลที่สองเนี่ยเข้าใจง่ายมาก โดยที่มันจะเพิ่มตัวเกจให้ทันที และก็ไม่มีผลอื่นด้วย สตาร์ทเริ่มต้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และไปสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ cooldown เริ่มต้นที่ เก้า turn เมื่ออัพจนเต็มจะกลายเป็น เจ็ด turn เนาะ สกิลนี้เราจะทิ้งไว้ที่เลเวล แปด เพราะว่ามันจะชาร์จเกจให้เราเต็มในทันทีเนาะ มาถึงตัวสกิลสุดท้ายเนาะ สกิลนี้ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะ ตัวสกิลนี้มีผลในการล่อเป้า แล้วก็มีเพิ่มอัตราการเร่งเกจอีกทั้งมันยังเพิ่มพลังป้องกันให้อีกด้วยนะ โดยมันจะมีข้อเสียเพียงหนึ่งเดียวก็คือจะดูดสถานะ curse ของเพื่อนร่วมทีมมาที่ตัวเธอทั้งหมดเนาะ ซึ่งตรงนี้แม้ว่าจะเป็นข้อเสียแต่เราก็เอามาใช้ประโยชน์ได้เนาะ โดยอัตราการเร่งเกจและพลังป้องกันเนี่ยมันจะสเกลตามเลเวลนะ พลังป้องกันอ่ะมันจะสตาร์ทที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปสูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราการเร่งเกจเนี่ยมันสตาร์ทที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลทั้งหมดนี้มันอยู่หนึ่ง turn นะ ตามปกติแล้วเราจะเอามาใช้ในการเร่งเกจเนาะ แต่ส่วนใน challenge เนี่ยเราจะเอามาใช้ในการป้องกันเพื่อนร่วมทีม และเมื่อเราถูกโจมตีเกจของเราก็จะเต็มเร็วขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวโฮกุนี้กันบ้างนะ โฮกุนี้เป็นโฮกุเป้าเดียว โจมตีแล้วก็จะลดต้านทานของ Buster แล้วก็ Art Card นะ โดยมันจะลดเป็นระยะเวลา สาม turn แต่ว่ามันจะลดแค่อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ในส่วนผลเพิ่มเติมจากการ overcharge เนี่ย มันจะเพิ่มความแรงของโฮกุนะ โดยอันนี้มันจะเพิ่มก่อนการโจมตีเนาะ ความแรงก็สตาร์ทที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สเกล สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการ overcharge หนึ่งรอบจนกลายเป็นสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งถ้าถามว่าจำเป็นต้อง overcharge มากไหม ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าทำได้ก็ทำ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องทำเนาะ มาในส่วนของตัว CE ที่ใช้ควบคู่กับตัว Servant ตัวนี้เนาะ ซึ่งในส่วนของ CE ที่ใช้ควบคู่กับตัว Servant ตัวนี้มันจะแทบไม่แตกต่างจากตัวสาย art ทั่วไปเลยเนาะ โดยตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะใช้โฮกุต่อเนื่อง สาม ครั้งเนี่ยผมจะแนะนำเป็น Royal Icing เนาะ ซึ่งในส่วนของ Formal Craft ที่ปลดเต็มแล้วก็ยังมีโอกาสทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่งในส่วนของจอกดำนั้นมันจะแรงกว่าด้วยประการทั้งปวง แต่ว่ามันจะวนได้แค่ สอง ครั้ง มันจะขาดไปอีกนิดหน่อยนั่นแหละ แต่ในส่วนของตัว CE ที่มันมีเกรดเริ่มต้นให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันเป็นการการันตีอยู่แล้วนะว่าตัว Hephaestion จะใช้ตัวโฮกุสามครั้ง ซึ่งถ้าจะให้ผมอธิบายหลักการทำงานก็คือชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงโฮกุ ชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิงโฮกุ ชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิงโฮกุ ซึ่งก็ครบ สาม ครั้งพอดีเนาะ แต่ทางด้าน damage เนี่ยมันจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ มาพูดถึงตัว Servant ที่จะใช้ควบคู่กับตัว Servant ตัวนี้กันนะ ตรงนี้หากเราจะเน้นเกมเร็วเนี่ยให้เราเน้นไปที่ตัวที่มีความสามารถในการชาร์จเกจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งก็จะมีแคสเตเลียที่ทำงานได้ดีที่สุด รองลงมาก็จะเป็นไลเนส และก็สุดท้ายจะเป็นเวเวอร์เนาะ ในส่วนของทามาโมะเนี่ยจะไปเน้นที่เกมยาวมากกว่า โดยตัวที่เด็ดของตัวทามาโมะเนี่ยจะอยู่ที่ skill เพิ่มประสิทธิภาพของอาร์การ์ด แล้วก็ skill ที่เพิ่มความแรงของโฮกุ ตรงนี้ถ้าถามว่าทางไหนดีกว่ามันแล้วแต่สถานการณ์เนาะ ในส่วนของตัว support อื่นๆเนี่ยมันลูกผีลูกคนเกินไป เพราะงั้นจะไม่แนะนำก็แล้วกันนะ โดยรวมแล้วนะ ตัว Servant ตัวนี้จัดว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว แล้วก็เหมาะสมสำหรับคนที่ขี้เกียจเนาะ เพราะว่าตัวเธอสามารถชาร์จเกจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย และเนื่องจากตัวเธอเป็นตัว Servant สาย art ถึงแม้ว่าตัวเธอจะเป็นตัว Servant ที่โจมตีเดี่ยว หากเราคำนวณดีๆแล้วเราจะสามารถใช้ตัวโฮกุได้ถึง สาม ครั้งเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้จะเหมาะกับการใช้ใน challenge อย่างมาก ถึงแม้ว่าหลังๆ challenge เนี่ยจะมีตัวศัตรูมากกว่า หนึ่งตัวก็ตามที ซึ่งตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเขาทำมาเพื่อดักการใช้โฮกุและเป็น main แค่ตัวเดียวเนาะ ซึ่งหากถามว่าตัวเธอจะไปอยู่ตำแหน่งไหน ตัวเธอจะเป็นตัวเก็บตกนะ แล้วก็จะอยู่ตำแหน่งท้ายๆเพื่อลงมาใช้โฮกุแล้วอัดศัตรูทันที ซึ่งข้อดีของเธอที่หลายๆตัวทำไม่ได้ก็คือชนะหลายคลาสนะ ซึ่งถ้านับดีๆก็ หก คลาสเลยนะ ก็คือ Saber Archer Lancer Berserker แล้วก็ Alter Ego และในกรณีที่เราใช้ skill หนึ่งเราก็จะชนะคลาสของ caster ด้วยนะ ทางด้าน damage เนี่ยจัดว่าโอเคเลยนะสำหรับคนที่ยังขาดสามคลาสอัศวินที่โจมตีเป้าเดี่ยว ตัว Servant ตัวนี้จัดว่าเป็นตัว Servant ที่ดีเพราะมันประหยัดทรัพยากรให้เราได้อีกเยอะเลยนะซึ่งถ้าเราคำนวณจากรายจ่ายที่เราต้องปั้นสามคลาสกับปั้นตัวเดียวเนี่ยมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะ และตัวนี้มันไม่ใช้ตัวหิน skill ด้วย ตรงนี้มันทำให้เราสามารถจัดสรรตัวหิน skill ที่มันค่อนข้างสำคัญและหายาก เอาไปให้กับตัวอื่นที่มีความสำคัญมากกว่าได้เนาะ ในส่วนของการฟาร์มหลังๆมาเนี่ยเราจะเจอ monster ในสูตร สามหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งหนึ่งสาม เยอะเนาะ ตรงนี้เราเลยสามารถเอาตัวเธอมาใช้ในสูตรนี้ได้เนาะ โดยโจมตีพวกที่มันยืนอยู่ตัวเดียว ที่เหลือก็ให้ตัวเคลียร์ wave ตามปกติเป็นคนจัดการไป ซึ่งตรงนี้มันสามารถทำให้เราเคลียร์สาม turn ได้อย่างง่ายดายจากข้อดีที่ว่าชนะสามคลาสนั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้การพูดถึงตัว Hephaestion ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยล่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ